กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมกับผม Ball BBK นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ Light Cone นะครับหรือว่า ถ้า beta หนึ่งเขาจะเรียกกรวยแสงเนอะนะครับแล้วก็เป็นคล้ายๆกับอาวุธนะครับผมของตัวละครถาวรนะครับผมทั้ง7ตัวละครด้วยกัน7ตัวละครด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า Light Cone ใดๆนะครับดี มีประสิทธิภาพหรือสามารถใช้กับตัวใดๆได้เพิ่มขึ้นนะครับโอเคนะครับเราจะมาดูอันแรกกันเลยนะครับผม จะเป็นของฮิเมโกะนะครับฮิเมโกะเนี่ยจะเป็นสายปัญญานะครับ skill ปัญญาของฮิเมโกะเนี่ยคือง่ายๆ Light Cone ต้องอธิบายนิดนึงก่อนนะครับ Light Cone อ่ะจะต้องใส่กับตัวที่มีสายเดียวกันกับ Light Cone นะครับสมมุติ Light Cone สายปัญญาเนี่ยก็จะต้องใส่กับตัวละครที่เป็นสายปัญญาเช่นกันนะครับถึงจะได้เอฟเฟกต์แต่ถ้าเกิดเราไม่เอาเอฟเฟกต์เราใส่อะไรก็ได้นะครับมันจะได้ stat ด้านบนอยู่แล้วนะครับผมโอเค Light Cone ของฮิเมโกะนะครับ บอกว่าศัตรูทุกตัวหนึ่งตัวที่อยู่ในการต่อสู้จะทำให้ Attack ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 8% นะครับผม โดยสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง 5 ครั้ง หมายความว่าศัตรู 5 ตัว ได้ Attack เท่าไหร่8 5 40นั่นเองนะครับและเมื่อมีศัตรูเป้าหมายที่ถูกทำลายจุดอ่อนนะครับ damage ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 24%เป็นเวลา 1 turn ด้วยกันนะครับก็ถามว่าใช้งานได้ดีไหมใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับแต่ก็จะมีข้อ ต่างหน่อยเดียวหมายถึงว่าใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนิดนึงก็คือศัตรูจะต้องมีหลายตัวนะครับแล้วซึ่งปัญญาเนี่ยจะเป็นสายตีหมู่อยู่แล้วนะครับจะต้องใช้ จะได้ Attack 8% ได้ stack สูงสุดเนี่ยนะครับต้องมีศัตรูเยอะนั่นเองถ้าเราไปตีบอสที่มีตัวเดียวหรือว่ามีลูกน้องออกมาอาจจะมีแค่2ตัวอะไรเงี้ยก็บวก3บวก1บวก2แล้วแต่จังหวะของ stack นะครับผมโดยรวมใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ทำลายจุดอ่อนเนี่ยจะมี damage เพิ่มขึ้น1 turn ใช้ได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าฮิเมโกะถ้าทำลายจุดอ่อนได้จะปล่อย continue attack ออกไปนะครับปล่อยเครื่องตัดพิซซ่าของเขาล่อนใส่ไปนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ก็เดี๋ยวไปดูอันอื่นกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันนะฮะ อันถัดไปนะครับผมก็จะเป็น ของน้องคาร่านะครับของน้องคาร่าเนี่ยบอกว่า ทำให้ attack ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 20% นะครับใช้ง่ายแล้วข้อแรกหลังจากผู้สวมใส่กำจัดศัตรูได้นะครับผมหรือถูกโจมตีจะฟื้นฟู HP 6% ของ Attack ของผู้สวมใส่ทันทีโอ้โหผมว่ามันเป็น Light Cone ที่รอดด้วยตีก็ดูดเลือดโดนตีก็ได้เลือดกลับมานะครับผมแล้วก็พร้อมทั้งสร้าง damage เพิ่มขึ้น 20% ด้วยนะฮะแล้วก็จนกว่า Turn ถัดไปของตัวเองจะสิ้นสุดลงนะครับผมเอฟเฟกนี้ไม่สามารถซ้อนทับได้นะครับผมโอเคก็โดยรวมเป็นการ์ด เพราะว่าไงอะ ทำลายล้างที่ใช้ง่ายนะครับใช้ง่ายไปใช้กับทำลายล้างตัวไหนก็ได้นะเพราะว่ามันบวก attack 20% อยู่แล้วแล้วก็โดนตีหรือตีเนี่ยก็ได้ HP 6% นะครับฟื้นฟูมานะครับ สร้าง damage เพิ่มขึ้น 20% ด้วยเวลาโดนตีโอ้โหเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายครับแต่ว่านั่นแหละต้องโดนตีถึงจะได้เอฟเฟกต์ล่างนะครับผมก็จะมีข้อจำกัดนิดเดียวนะครับแต่โดยรวมพี่ให้โอเคนะถ้าไม่มีการ์ดทำลายล้างดีๆก็น่าแลกเอาไว้นะครับ อ่ะต่อมานะครับของโบรเนียนะครับสายประสานนะครับเนื่องจากตัวละครโบรเนียเนี่ยให้ tier สูงอยู่แล้ว แล้วยิ่งมี Light Cone ใบนี้นะบอกเลยว่าสุดมากนะครับผมอันนี้ที่วางซ้อนทับ1นะครับไม่ได้วางซ้อน5นะครับวางซ้อน1นะครับทำให้อัตราฟื้นฟูพลังงานของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 8% โอเคละ เพราะว่าสายประสานยิ่งถ้าไม่ตายได้เร็วยิ่งดี และเมื่อเป้าหมายฝ่ายตัวเองปล่อยถ้าไม่ตายนะครับเป้าหมายฝ่ายตัวเองปล่อยถ้าไม่ตายนะครับจะฟื้นฟูแต้ม skill 1แต้ม โดยเอฟเฟกต์เนี้ย จะสามารถเกิดขึ้นได้1ครั้ง ในทุกๆถ้าไม่ตาย2ครั้งหมายความว่าเฮ้ยไม่ว่าเพื่อนในทีมกดไม้ตายปุ๊บ skill ที่ใช้ช่อง skill เพิ่มขึ้น1สามารถใช้ skill ได้1แล้วก็หลังจากนั้นถ้าไม่ตาย คนอื่นรวมๆกันไป2ครั้งครั้งที่3ได้ skill 1เจ๋งมากบอกเลยว่ายิ่งสู้ระยะยาวแล้วก็การใช้ท่าไม้ตายต่างๆเพิ่มช่อง skill ในการทำ damage มากขึ้น ใบนี้ถือว่าโหดมากในสายประสาน อย่างนั้นไม่พอครับ ถ้าผู้สวมใส่ใช้ skill ต่อสู้ไอ้ที่เพิ่มเนี่ยแหละไอ้ที่ว่ากันเนี่ยคือไอ้เม็ด skill ต่อสู้เนี่ยนะครับ damage action เป้าหมายถัดไปหลังจากตัวเนี้ยนะครับของฝ่ายตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้น 30% โหดมากใช้กับโบเนียบอกเลยว่าทุกอย่าง perfect มาก โบเนียเร่ง turn ปั๊บ ได้เอฟเฟกจาก buff ของ skill ไม่พอได้เอฟเฟกจาก Light Cone อันนี้อีกเข้าไปอีก 30% นะครับเจ๋งมากแต่โดยรวม ไปใส่สายประสานตัวอื่นได้ไหมใส่ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ในส่วนนี้อ่ะพี่ยกตัวอย่างเป็นแอสตาน้องแอสตาที่เป็นเร่งความเร็วไม้ตายใช่ไหมครับเวลาแอสตาใช้ skill อ่ะมันเป็น skill โจมตีใช่ไหมฮะตึ้มๆไปแล้วพอหลังจากใช้ skill อ่ะตัวถัดไปมันบวก damage ใช่ไหมถ้าตัวถัดไปเราอ่ะ เป็นตัว heal ขึ้นมาล่ะ เอา heal ตีก็กระไรอยู่ไหมครับนั่นแหละครับอันนี้มีข้อเดียวข้อจำกัดเดียวถ้าเกิดจะเอาไปใส่ตัวอื่นแต่แน่นอนการ์ดประจำตัว Light Cone ประจำตัวหรือว่าประจำตัวของโบเนียเนี่ยเหมาะกับโบเนียมากที่สุดแต่แน่นอน option ด้านบนที่พูดถึงเมื่อกี้ใช้ได้ทุกตัว เก่งด้วยกดไม้ตายครั้งที่3ได้ skill ต่อสู้ฟื้น1นะครับแล้วก็บวก 8% พลังงานของผู้สวมใส่ด้วย regen พลังงานได้เร็วขึ้นโอ้โหแบบเป็นการ์ดที่ดีมากพี่บอกเลยว่าดีจริงๆนะให้คำว่าดีมากๆเลยนะครับถัดไปนะครับเป็นของเวลครับสุดหล่อ เพราะจะพูดสุดหล่อบ่อยหน่อยเพราะมาจากโฮไคอะเด้อนะครับทำให้ผู้สวมใส่สร้าง damage แก่ศัตรูเป้าหมายที่ติด debuff นะครับติดเอฟเฟกต์ debuff ใดๆก็ได้นะครับเพิ่มขึ้น 20% หมายความว่าใส่กับลบล้างตัวไหนก็ได้ลบล้างเนี่ยความสามารถในการ debuff อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วไม่มีปัญหาครับ สบายนะครับ ได้ใช้แน่ๆนะครับผม แล้วก็เมื่อผู้สวมใส่ปล่อย skill ต่อสู้อัตราสร้างสถานะนะครับของการโจมตีครั้งนี้จะเพิ่มขึ้น 20% Attack เพิ่มอีก 20% บอกเลยถ้ามองในแง่ของใส่ได้ตัวไหนบ้างนะ ใส่ได้ทุกตัวในสายลบล้าง รักหมด ทำ damage ใส่ที่ติด debuff มากขึ้นไม่พอ อัตราการสร้างสถานะของการปล่อย skill ต่อสู้นั้นนะเพิ่มขึ้นอีก 20%แล้วได้ attack อีก 20%โอ้โหเป็นการ์ดที่ดีมากอ่ะไม่ง่ายคือการ์ดใบนี้ข้อจำกัดแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับ ใส่กับพวกลบล้างอะไรก็ได้นะครับผมอ่ะต่อมานะครับของเจลพาดนะครับ เจลพาดนะครับสายอนุรักษ์นะครับสำหรับใส่กับสายอนุรักษ์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นประจำตัวของเขานะครับทำให้ defense ผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นนะครับ 24%นะครับอัตราสร้างสถานะเพิ่มขึ้น 20%ตรงเนี้ย เหมาะกับเจลพาดเอง เพราะเจลพาดใช้ skill ต่อสู้แล้ว สามารถทำให้ศัตรูติด freeze แต่นะครับ ผู้อนุรักษ์ไฟมันก็ การทัน <laughs> skill ต่อสู้เนี่ย อัตราสร้างสถานะของ ตัวละครหลักธาตุไฟเนี่ยมันไม่มีติดไฟไหม้ใดๆนะครับ หมายความว่าการ์ดใบนี้ค่อนข้างจำเพาะเล็กน้อยในข้อนี้นะ ในข้ออัตราสร้างสถานะค่อนข้างจำเพาะนะครับ สายอนุรักษ์ส่วนใหญ่จะออก defense ซะเยอะนะครับ โอเค พร้อมทั้งเพิ่มโอกาสของตัวเองที่จะถูกโจมตี อันนี้โอเค สายอนุรักษ์นี่โอเคครับ มาเลยมาตีฉันเลยนะครับ มาตีฉันเลยนะครับ หลังจากที่ผู้สวมใส่ถูกโจมตีแล้ว defense เพิ่มขึ้นไปอีก 24%โหดนะครับ เอาจริงเอาตรงๆเลยนะ ใส่อนุรักษ์ตัวไหนก็ได้ครับ แต่แค่ข้อที่บอกว่าอัตราเพิ่ม การสร้างสถานะเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับบางตัวเท่านั้นเองนะครับ แต่เจลผ่านเหมาะไหมเหมาะโคตรๆนะครับ เหมาะโคตรๆนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ การ์ดเอาจริงๆ Light Cone 5 ดาวแทบจะทุกคนอ่ะดีหมดเลยนะครับ มันอยู่ที่การเลือกเอาไปใช้งานกับตัวละครในทีมที่เรามีตัวใดบ้างนั่นเองนะครับผม ต่อมามาสายล่าสังหารกันบ้างครับ ล่าสังหารครับของ <coughs> หยันซิงนะครับ ทำให้ damage critical ผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 3-2 อันนี้โอเคมาก สายล่าสังหารนี่ยิ่งตีแรงยิ่งดีนะครับผม เมื่อแล้วเป็นเพิ่ม cri dam ด้วยนะครับ damage critical นะครับ เมื่อผู้สวมใส่ใช้การโจมตีปกติหรือ skill ต่อสู้นะครับ สร้าง damage ต่อสู้สร้าง damage นั้นอะแต่ไม่ทำให้เกิด critical อัตรา critical ตัวเองจะเพิ่มขึ้น 40% 1 turn บอกเลยล่าสังหารทุกตัวใช้ได้ แล้วแรงด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ้ย ถ้าฉันใช้ skill ต่อสู้หรือตีธรรมดาไม่ติด cri ไม่เป็นไร buff ของ Light Cone นี้ทำให้ turn ถัดไปอ่ะเพิ่มอัตรา cri 40% แล้วมันบวก cri dam อยู่แล้วด้วยครับ โหดครับ บอกเลยว่าใบนี้โหดมาก เป็น 5 ดาวที่ดีมาก ได้มาก็ใส่ได้ล่าสังหารทุกตัวแหละครับ เพราะว่ามันไม่มีข้อจำกัดใด ๆ นะครับ ต่อมาใบสุดท้ายนะครับของน้องไบลู่นะครับน้องไบลู่นะครับ HP ของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น 12% อันนี้โอเคอยู่แล้ว เพราะว่าสาย heal อ่ะจะบวก HP Max หมายถึงว่า heal อ่ะจะแรงตาม HP Max อยู่แล้วนะครับ และปริมาณการสร้างรักษาเพิ่มขึ้น 12%โอเคนะครับ เมื่อผู้สวมใส่ทำการรักษาให้กับเป้าหมายฝ่ายตัวเองนะครับ จะมีบันทึกปริมาณรักษาเอาไว้นะครับ เมื่อเป้าหมายฝ่ายตัวเองตัวใดตัวหนึ่งทำการโจมตีจะสุ่มสร้าง damage เพิ่มเติมแก่ศัตรูที่โดนโจมตีนะครับ ที่โดนโจมตี 1 เป้าหมายนะครับ ตามค่าสถานะของผู้สวมใส่ ซึ่งอ้างอิงจาก 50%ของปริมาณรักษาที่บันทึกไว้ โดยที่ damage นั้นน่ะจะไม่ได้รับผลจากเอฟเฟกต์แต่ละ turn จะสรุปผลได้สูงสุด 1 ครั้งนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันจะดูประมาณว่าเฮ้ยเราส่ง heal ไปให้กับตัวละครใด ๆ ก็ตามนะครับ แล้วถ้าตัวละครนั้นน่ะ ทำ damage ปั๊บนะครับ จะ สร้าง damage ขึ้นมา 1 ครั้งนะครับ ตามค่าสถานะของผู้สวมใส่นะครับ ก็คือของผู้สวมใส่การ์ดใบนี้อ้างอิงเป็น 50%ของ ค่ารักษาที่บันทึกเอาไว้ที่โดนที่โยน heal เข้าไว้นะครับ หมายความว่าอะไร ถ้ามีใบนี้น้องใบลู่จากปกติโยน heal เป็นโยนชิ่งถูกไหมครับ พอ heal เป็นโยนชิ่งเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันบันทึกค่ารักษาไว้ แล้วถ้าตัวที่โดนชิ่ง heal เนี่ยทำ damage จะสร้าง damage เพิ่มเติมไปนะครับ 50%จาก ผู้สวมใส่ใบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้อาจจะดูงงนิดนึงพี่อยากลองเหมือนกัน พอดีตอน beta ไม่ได้ลอง เพราะว่าไม่มีค่าลองเนอะคือเหมือนอารมณ์ง่ายๆ heal ใส่ใคร คนที่โจมตีที่มีได้รับ heal มันจะมีค่าบันทึกไว้ แล้วตีใส่มันจะมี damage เพิ่มขึ้นมานะครับ หมายความว่าสาย heal ต่างๆ สามารถช่วยสนับสนุนการทำ damage ได้แล้วนะครับ การ์ดใบนี้ถือว่าเหมาะสมกับตัวฟื้นฟูสาย heal ทุกตัว นะครับผมโอเคอ่ะจบไปแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับของการ์ดที่แนะนำทั้งหมดเนี่ยนะครับ การ์ดที่แนะนำทั้งหมดมานี้นะครับ สามารถซื้อได้นะครับ อันนี้พอดีว่าเนื่องจากใน beta test เนี่ยมันสามารถซื้อได้ 1 ครั้ง แล้วก็มีเวลาเป็นวันเนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะ reset ทุกเดือนหรือทุก patch ใดๆ อันนี้เดี๋ยวรอเกมประกาศหรือว่ารอเล่นเกมเปิดก่อนแล้วกัน เนื่องจากตอนนี้ทำในช่วงที่ช่วงก่อนเกมเปิดกี่วันเองเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ24 <laughs> วันนี้วันที่24นะครับทำตอนวันที่24นะครับ แต่ไงก็ตามนะครับ ก็ลองตรวจสอบกันดู แต่พี่ลองวิเคราะห์แล้ว Light Cone ใช้ได้ทุกตัวจริงๆ มีแค่อย่างที่คอมเมนต์บางครั้งไว้ว่าบางอย่างอาจจะไม่เหมาะสำหรับบางตัว แต่บางใบ บาง Light Cone ที่เป็นอาวุธเนี่ยบางอันอะเหมาะได้ทุกตัวจริงๆนะครับ อย่างล่าสังหารเนี่ยสบายใส่กับใครก็ได้ครับ ใส่กับดันเฮงใส่กับเซเล่ก็ได้นะครับ แม่งโคตรดีนะครับ มันใช้ง่ายนะครับ มันก็ไม่ได้นับว่าจะเอาไป buff อื่นอะไรนะครับ มันดีมากนะครับผมอย่างแม่มีข้อจำกัดเล็กน้อยอย่างเจลพาดเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการไปใส่ผู้อนุรักษ์ไฟนะครับ ตัวหลักอนุรักษ์ไฟ เพราะว่าตัวหลักอนุรักษ์ไฟไม่ได้สร้าง ค่าสถานะไม่ได้มีติดเผาไหม้ใดๆนะครับ ถ้าที่จำไม่ผิดนะครับ นะครับ แต่ก็อื่นๆใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ มีฮิมิโกะก็อาจจะดูใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องการศัตรูในสนามเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆแต่บางใบไม่มีข้อจำกัดเลย ใช้ได้ทุกตัวจริงๆนะครับ ผมก็ลองเลือกสรรกันดู ง่ายๆ หลักการก็เลือกตามตัวละครที่เราขาด <laughs> ก็ได้นะครับเราขาด อาวุธใดก็ไปใส่ตัวนั้นก็ได้นะครับผมโอเค วันนี้ก็จบไปแล้วครับกับการแนะนำนะครับ Light Cone นะครับผมของ ประจำตัวแต่ละตัวของ ตู้ถาวรนะครับผมสามารถเลือกซื้อได้นะ ถ้าเรากาชาไม่ออกใดๆ สามารถซื้อได้จากเศษเกลือ เศษเกลือที่เราเปิดกาชามาเนี่ยก็คือ Starlight เนี่ยนะครับเอามาซื้อได้นะครับผมก็ภาพอาจจะอยู่ใน ด้านบนนะครับผมหรือว่ารอเกมเปิดน้องก็จะเห็นเองว่าสามารถซื้อได้ ก็ลองเลือกสรรกันดูครับว่าเราขาดอะไรนะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอบพระคุณมากที่รับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามช่องพี่บอลไว้ได้ด้วยนะครับพี่บอลไว้ได้ด้วยนี่อยู่ตรงไหนไม่รู้แหละอยู่ตรงนี้นะ ติดตามช่องพี่บอลด้วยนะครับผมก็อย่าลืม มาสามารถพบปะพูดคุยวิเคราะห์กันได้ เพราะว่าพี่ก็ยินดีที่จะวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกับทุกคนนะครับผมพี่ stream ทุกๆ6โมงเย็นอยู่แล้วนะครับผมอาจจะมีสลับระหว่าง Star Rail และ Honkai ไปด้วยนะครับเพราะว่าพี่จะ stream Honkai เป็นหลักนั่นเองนะครับผม วันนี้ขอบพระคุณมากที่รับชมครับ บ๊ายบายเจอกันครับ